6 สุดยอดเทคนิคระงับอารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธหรืออารมณ์ที่ร้อน เราจะแก้ยังไงกัน เชื่อว่าหลายคนก็คงจะมี พฤติกรรมหรือลักษณะที่เมื่อเจอคนมากลั่นแกล้งกวนบ่อยๆเนี่ยก็ทำให้เรามีอารมณ์ที่โกรธขึ้น บางคนก็ ทำเป็นแกล้งยั่วเพื่อหวังผลอะไรบางอย่าง ซึ่งใครที่สามารถที่จะระงับอารมณ์โกรธได้ดี ก็สามารถที่จะชนะเหตุการณ์ต่างๆได้ง่าย วันนี้เราก็เลยนำ 6 สุดยอดเทคนิคในการระงับอารมณ์โกรธมาเล่าให้ฟังกันครับ ท่านผู้ฟังเคยมีอารมณ์โกรธไหมครับ แล้วโกรธแบบไหนที่ว่ารุนแรงมากที่สุด ก็ลอง คอมเมนต์ที่ใต้ วิดีโอนี้ได้นะครับ ก็มาเล่าให้กันฟังว่าโกรธที่รุนแรงสุดคือโกรธแบบไหน แล้วโกรธแล้วเนี่ย เรามีวิธีการระงับความโกรธแบบใด ซึ่งบางคนก็อาจจะมีวิธีหรือเทคนิคที่แตกต่างไปกับวันนี้ที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ วันนี้เราจะมาเสนอ 6 สุดยอดเทคนิค ในการระงับอารมณ์โกรธกันนะครับ ข้อแรกเลย เมื่อมีคนมายุ่ยยวนกวนประสาทหรือยุแยง ยุแหย่หรือทำให้เราแบบรู้สึกโกรธเนี่ย วิธีการง่ายๆคือเราก็คงจะต้องทำหูทวนลมนับ1ถึง10นะครับ เคยได้ยินไหมครับว่าเวลาช่วยเยียวยาทุกอย่าง ถ้าเวลาทำให้คนอกหักกลับมาเข้มแข็งได้เหมือนเดิม เวลาก็ช่วยให้เราใจเย็นลงได้ ซึ่งวิธีง่ายๆก่อนที่เราจะเอ่ยปาก ตอบโต้อะไรออกไป หรือเดินเข้าไปทำร้ายใครแบบนี้ครับ อันนี้เราไม่ได้แนะนำนะครับ ก็คือต้องควบคุมสภาวะอารมณ์จิตให้ได้นะครับ อย่างที่สมองสั่ง ก็ลองบังคับตัวเองให้หายใจเข้าออกลึกๆ นับ1ถึง10 ช้าๆ แล้วก็มีสติอยู่กับตัวเลขที่นับ ลืมคำพูด ทำหูทวนลม และความคิดต่างๆ ในหัวเมื่อกี้ก็ให้ออกไปให้หมด เหมือนกับเราทำสมาธินั่นเอง ในขณะที่เรานับ1ถึง10 เราก็ต้องทำหูทวนลมไปด้วย เพราะ เวลาก็จะเป็นตัวช่วยเยียวยาปัดเป่าความโกรธ อีกฝ่ายอาจจะยั่วโมโหเรามากขึ้นด้วยคำพูดหรือถ้อยคำและการกระทำที่หยาบคายเพิ่มเติม ดังนั้นถ้าให้สถานการณ์นั้น เขาทำไม่สำเร็จเราก็ต้องทำหูทวนลม แล้วก็นับ1ถึง10 ก็จะสามารถที่จะปิดหูปิดตาให้เรามองไม่เห็นไม่ได้ยิน เพื่อที่จะไม่ทำให้เราโกรธไปมากกว่าเดิมนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญในการใช้เวลา แล้วก็กำหนดจิตตัวเองว่าเขากำลังยั่วยุเราอยู่นะ แล้วก็นับ1ถึง10 แบบนี้ครับ 2. ทำอะไรให้ช้าลง ในเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะบางทีคนเรานั้นหุนหันพลันแล่นจนเกินไป ปล่อยให้อารมณ์นั้นควบคุมการกระทำทุกอย่างโดยไม่ได้ผ่านสมองไตร่ตรองก่อน เพราะฉะนั้นลองทำอะไรให้ช้าลง พูดช้าลง เดินช้าลง พูดตอบช้าลง ต่อให้โกรธแค่ไหนก็ต้องบังคับตัวเองให้พูดช้าลงในทุกๆคำพูด ที่พยายามกลั่นกรองคำออกมาจากสมองเสียก่อน ว่าเป็นคำที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆหรือไม่ พูดไปแล้วจะได้อะไรดีๆกลับมาไหม หากพูดแล้ว ทำให้ ยิ่ง รุนแรงขึ้นก็อย่าพูด หากพูดเพราะเพียงอารมณ์ หรือเลือกแต่คำหยาบคาย หรือตั้งใจกระแนะกระแหนใคร ก็ให้เก็บคำเหล่านั้นไว้ในใจก่อน 3. นึกถึงคนอื่นนอกจากตัวเอง เมื่อเรามีอารมณ์โกรธเราก็มักนึกถึงแต่ตัวเองโดยไม่สนใจผู้อื่น นอกจากไม่สนใจคู่กรณีว่าเขาจะมีเหตุผลใดๆแล้ว ที่เราไม่ทราบ ก็ยังนึกถึงคนที่เรารักอีกมากมาย ที่จะได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนคนสนิทต่างๆ ก็อาจจะได้รับความอับอายจากการกระทำที่พวกเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง หรืออาจต้องเดือดร้อนดูแลค่ารักษาพยาบาลเรา ไปประกันตัวจากสถานีตำรวจ หรือชดเชยค่าเสียหายให้กับคู่กรณีทั้งหมดก็เกิดจากความโกรธเพียงเสี้ยววินาทีจริงๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าเรานึกถึงคนอื่นก็อาจจะทำให้เราระงับความโกรธได้นั่นเองล่ะครับ ว่าเราทำไปแล้วเนี่ยจะไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยนะ คนที่สนิทพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้ครับ 4. ขอเวลาสงบสติอารมณ์ หากในสถานการณ์ตรงหน้าไม่ช่วยทำอะไรให้เราได้ ก็อาจจะลองขอตัวเดินหนีออกจากเหตุการณ์นั้น เพื่อหาที่เงียบๆอยู่คนเดียว หรือกับคนที่เราไว้ใจ หรือทำทุกอย่างตามข้อที่เรากล่าวมาแล้วทั้งหมด อาจใช้เวลา 10-30 นาทีก็ว่าไป บอกคู่กรณีให้เรียบร้อยว่าขอเวลาสักครู่นะ ให้ต่างคนได้พักหายใจหายคอกันสักพัก รับรองว่าสติก็จะกลับมาอย่างแน่นอนละครับ 5. ขอโทษ ใช้ให้เป็น แล้วก็รู้จักการให้อภัย คำง่ายๆที่หลายคนนั้นมักไม่ค่อยพูด เพราะมีทิฐิสูงก็คือการพูดขอโทษ ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดในเหตุการณ์นั้นเสมอไปนะครับ เราอาจขอโทษทำให้เราทั้งสองคู่เสียเวลา ขอโทษที่ก่อนหน้านี้แสดงอารมณ์ไม่ดีออกไป ขอโทษที่เมื่อกี้หนีออกมาก่อน ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราพูดขอโทษได้ทั้งนั้นแหละ เมื่อไหร่ที่เราพูดขอโทษอีกฝ่ายก็จะรู้สึกดีขึ้น อารมณ์เย็นขึ้น อาจจะมีการประนีประนอมกันได้ง่ายขึ้นด้วย การให้อภัยโดยทั่วไปก็ถือว่าอาจจะยากสำหรับหลายๆคน เพราะในเหตุการณ์บางอย่างที่เล็กน้อย เราสามารถที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันได้ง่ายๆ และจะทำให้เรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว เพียงเพราะเรามีใจให้อภัยไม่ว่าบริการจะเสิร์ฟอาหารผิด ขับรถปาดหน้าโดนคนแปลกหน้าเหยียบเท้า เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆครับ ที่เราสามารถดำเนินชีวิตต่อได้อย่างมีความสุข โดยการให้รู้จักให้การให้อภัย หากเราสามารถให้อภัยและปล่อยผ่านกับการกระทำเหล่านั้นไปได้ง่ายๆนั่นเอง 6. อยู่เฉยๆให้กฎหมายจัดการ การใช้อารมณ์อยู่เหนือกฎหมายหรือนิสัยนักเลง บ้านเมืองเรามีกฎหมายที่สามารถเอาผิดผู้ที่กระทำความผิดได้นะครับ หากเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด เราก็ควรจะเฉยๆนิ่งๆ แล้วรอให้กฎหมายจัดการลงโทษกับผู้กระทำผิดนั่นเอง เพราะหากเรายิ่งพูด ยิ่งแสดงออกถึงอารมณ์โกรธมากเท่าไหร่ อาจเสียรูปคดีจนเราต้องชดใช้ค่าเสียหายอีกฝ่ายทั้งๆที่เราไม่ผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะใช้กฎหมายเป็นตัวจัดการ หรือบางครั้งกฎหมายไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เชื่อเถอะครับว่าสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้แน่นอนก็คือ กรรมตามสนองนั่นเอง กรรมก็คือการกระทำ เมื่อกระทำสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็จะได้รับผลนั้นอย่างแน่นอนครับ บางคนทำกรรมที่ไม่ดี แต่ก็สามารถหลีกเลี่ยงกฎหมายที่จะไปดำเนินการได้ แต่สุดท้ายเขาก็หนีกรรมที่ไม่ดีที่เขาทำไม่ได้นั่นเอง มันจะตามกลับมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น กฎแห่งกรรมหรือกรรมตามสนองก็มีอยู่จริงนะครับ บางครั้งเราก็ต้องเฉยๆแล้วก็มองข้ามไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วกรรมตามสนองหรือกฎหมายเป็นตัวจัดการนั่นเองละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 6 สุดยอดเทคนิคระงับอารมณ์โกรธ ก็เชื่อว่าถ้าลองนำไปปฏิบัติใช้ในเวลาที่เราโกรธเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยลดความโกรธควบคุมความโกรธแล้วก็ทำให้การเจรจาประนีประนอม การต่อรองหรือการพูดคุยเป็นไปได้อย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนละครับ